How they are used นะคะ How schema about schemas and how they are used ว่าใช้ยังไงใช่ไหมคะนะคะไอ้ตรงใช้ยังไงก็คือ concept like schema help psychologists นะคะ and all of us to understand นะคะเพราะฉะนั้น an explanation of what schema do ก็คือข้อ2นะคะข้อ2นะคะไปตามนี้เลยนะคะโอเค ถัดมา which part of paragraph 3 ก็คือตัวนี้ค่ะ เพราะนั้นตรงไหนเป็น main idea คะหมวดนี้ ตรงไหนเป็น main idea ข้อความสำคัญค่ะ ข้อความสำคัญ part 4 นะคะโอเค main idea ก็คือเมื่อกี้ main idea ว่ายังไงนะ most important thing นะคะ the author wants to communicate นะคะ ก็คือ schemas นะคะ help us to understand and discuss นะคะ what it would other not be possible to do นะคะเพราะแต่ว่าคือข้างหน้ามันจะเป็นคล้ายๆ ถ้าจำได้มันจะเป็น compound sentence เนาะนะคะทีนี้ข้อความด้านหลังนะคะ concept ของ schema เนี่ยจะช่วยให้นักจิตวิทยานะคะ แล้วก็พวกเราเนี่ยเข้าใจนะคะสิ่งต่างๆนะคะ รอบตัวเราเราก็สามารถอธิบายได้ด้วยนะคะเนาะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของ main idea in a paragraph นะคะโอเคก็จะได้ประมาณนี้ อันนี้จะดึงมาจากส่วนหนึ่งของอันนี้นะคะ นี่ของไอ้ตัวนี้ใช่ไหมคะ ของอันนี้หนึ่ง paragraph นะคะโอเคนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เสร็จแล้วมาตรงนี้ต่อ read paragraph 1 2 and 4 นะคะ แต่ละ paragraph ถ้าลองดูค่ะ ท่านเขาจะให้ topic กับ main idea คู่กันมาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเขาให้มา เราไปดูว่าดูตรง topic เป็นหลักก็ได้นะคะ ว่า topic หลักที่เขาว่ามาเนี่ยนะคะ คือ paragraph ที่เท่าไหร่ เช่น how to knowledge เนี่ยจำได้เลยอยู่ paragraph ที่เท่าไหร่คะ paragraph แรกเลย how to score knowledge นะคะ ท่านอย่าดูผิดอันนะคะ ท่านจะต้องดูงานตัวที่เป็นสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ดู worksheet นั้นเนาะนะคะเพราะนั้น schema theory อยู่ paragraph ที่เท่าไหร่คะ schema theory อยู่
Schema Theory
paragraph
ที่สาม
ที่สี่
ที่สาม
ที่สี่
เดี๋ยวนะคะ
ที่สี่
ที่สี่
เบอร์ 3ไปแล้ว schema ตรงนี้ schema คือ schema paragraph ที่3ใช่ไหมเพราะฉะนั้น schema theory paragraph ที่
สาม ครับ
schema theory
โอ้ ประกาศโฟ
ไม่ใช่ค่ะ
Theory
paragraph
Four
2เดี๋ยวพาดูอีกทีหนึ่งเดี๋ยวพาดูอีกทีหนึ่ง
ทู
Theory
นะคะโอเค ได้ไปตามนี้เนาะโอเคเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูเนื้อเรื่องโอเคนะคะ
Discuss
ดีมันมีชีตเก่าด้วยไม่ต้องนักศึกษาละค่ะครูก็งงนะคะ อันไหนวะ
214
เดี๋ยวเราดูตัวนี้ประกอบนะคะจะระวังขอเปิดไอตัว ชีตก่อน โอเคนะคะเดี๋ยวจะระวันพาดูตัวงานของท่าน เอาตัวนี้ลงก่อน พาไปดู worksheet ท่านเลย worksheet นะคะมันมีหลายอัน